สังกะอูสังกะเฮเหมือนไม้ลอยเลลอยมา ลอยมาจากขอบฟ้าที่เกาะลันตาเป็นชาวเล สังกะอูสังกะเฮเหมือนไม้ลอยเลลอยมา ลอยมาจากขอบฟ้าที่เกาะลันตาเป็นชาวเล
ฟากหนึ่งของเกาะลันตาใหญ่ ริมชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกของเกาะ มีหมู่บ้านที่ติดอยู่กับพื้นป่าชายเลและลำคลองน้ำเค็ม ทอดตัวยาวออกชื่อว่าบ้านทุ่งหยีเพ็ง พื้นป่า สายน้ำ และอ่าวลันตา คือเรื่องราวที่ผูกโยงกับวิถีชีวิตของชาวบ้านทุ่งหยีเพ็งมาอย่างช้านาน แม้วันนี้วิถีชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตบ้าง แต่ความผูกพันระหว่างคนบ้านทุ่งหยีเพ็งกับธรรมชาติไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ชาวบ้านที่นี่จะเป็นชาวบ้านดั้งเดิม เป็นคนเกาะลันตาดั้งเดิมเลย ส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพประมงพื้นบ้านผสมผสานกับภาคของการเกษตร การปลูกการทำยางพารา มีสวนปาล์มเพิ่มขึ้นมาในตอนหลัง นะครับ ในยุคก่อนเนี่ยชาวบ้านนอกจากว่าทำประมงแล้วก็จะทำไร่ทำนาด้วยคือปลูกข้าวไว้กินเองอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิม
30 กว่าปีที่แล้ว การท่องเที่ยวเริ่มคืบคลานเข้าสู่เกาะลันตา ทรัพยากรธรรมชาติเริ่มถูกทำลาย ป่าไม้โดนตัดไปขาย เพื่อสร้างรีสอร์ทและที่พักต่างๆ มากมาย ซึ่งการท่องเที่ยวอาจนำมาถึงความล่มสลายในการเป็นหมู่บ้าน รวมถึงวิถีวัฒนธรรมของชาวบ้าน เมื่อป่าและคนในหมู่บ้านหายไปกับการท่องเที่ยว เราก็ต้องเรียกป่าและคนให้กลับมาด้วยการท่องเที่ยว คำกล่าวนี้ทำให้เกิดแนวคิดในการจัดการท่องเที่ยวและดูแลรักษาป่ากับอ่าวลันตาควบคู่กันไป ทุกวันนี้ชุมชนบ้านทุ่งหยีเพ็งกำลังเดินทางสู่ความเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวสีเขียว หรือ Green Stop to Sustainable Tourism ชุมชนบ้านทุ่งหยีเพ็งมีข้อปฏิบัติเมื่อเข้ามาเที่ยวได้แก่ 1. การแต่งกายสุภาพ 2. ห้ามดื่มสุราของมึนเมาในบริเวณชุมชน 3. ห้ามนำอาหารประเภทหมูมารับประทานบริเวณชุมชน 4. ห้ามส่งเสียงดังในช่วงเวลาที่ทางชุมชนประกอบศาสนกิจ และ 5. เคารพและให้เกียรติในวิถีและวัฒนธรรมชุมชน
ทุ่งหยีเพ็งแยกเป็น2ส่วนนะฮะในส่วนเรื่องของความเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย ในเรื่องของ การเป็นพื้นที่ แหล่งธรรมชาติป่าชายเลนเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีความสมบูรณ์ของธรรมชาติป่าชายเลนเนี่ยสูงมากนะฮะโดยเฉพาะปูก้ามดาบของโซนทุ่งหยีเพ็งเนี่ยก็จะเป็นปูก้ามดาบที่หลากสีนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยที่ชาวบ้านเนี่ยพยายามใช้ทรัพยากรจากที่ตัวเองมีนะฮะการ ดูแลการจัดการทรัพยากรเพื่อ ให้ชาวบ้านเนี่ยได้สามารถใช้ประโยชน์ที่ต่อเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็เลยกลายเป็นคอนเซปต์ของท่องเที่ยวชุมชนของทุ่งหยีเพ็งเนี่ยก็เลยทำให้ในพื้นที่เนี่ยเราจะเห็นว่ามีทั้งเส้นทางเดินชมธรรมชาตินะฮะมีทริปที่เป็นทริป พายคายักทริปที่เป็นเรือพายโบราณนะฮะในอีกด้านหนึ่งก็คือชุมชน มีการบริหารการจัดการในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติโดยการที่ ชาวบ้านในละแวกนี้เนี่ยก็ ทำการดูแลโซนของป่าบริเวณนี้เป็นป่าชุมชน 1,900 กว่าไร่
บนความหลากหลายของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมเกาะลันตา สู่หมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยววิถีชุมชนต้นแบบของจังหวัดกระบี่ สิ่งที่เกิดขึ้นในชุมชนบ้านทุ่งหยีเพ็งวันนี้ คือการเตรียมความพร้อมในการที่จะสร้างสุข และประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่ๆ ให้กับนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน กิจกรรมการท่องเที่ยวจึงเกิดขึ้นบนความเรียบง่ายอบอุ่น มีสาระตามวิถีความเป็นชนชาติมุสลิมบนเกาะลันตา ซึ่งสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตในอดีต เช่น กิจกรรมท่องเที่ยวสัมผัสบรรยากาศในชุมชนด้วยรถสามล้อหรือจักรยาน กิจกรรมท่องเที่ยวอ่าวลันตานั่งเรือหางยาวหรือพายเรือคายัก กิจกรรมเรียนรู้และรับประทานอาหารพื้นบ้านชาวเกาะ ทานข้าวกับชาวเกาะ และกิจกรรมเชิงอนุรักษ์แทนคุณสังคมและสิ่งแวดล้อม ร่วมเปิดมุมมองการท่องเที่ยวที่ต้องการจะสื่อถึงเรื่องราวของความสุขในมุมต่างๆของชุมชน ผ่านนักท่องเที่ยวผู้ที่มาสัมผัสจริง กับแพ็กเกจทะเลละครชาวเกาะ 3 วัน 2 คืน และแพ็กเกจทะเลละครชาวเกาะ 2 วัน 1 คืน ขอทราบรายละเอียดแพ็กเกจได้ที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านทุ่งหยีเพ็ง ตำบลศาลาด่าน อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ โทรฝ่ายกิจกรรมทะเลละครบ้านทุ่งหยีเพ็ง 089 590 9173